นี่คือสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์ป่า
ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดฟังคำพิพากษาคดีที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยวัฒน์
จริงๆแล้วเป็นชุดที่ผมภูมิใจที่สุด ทำงาน
ลิ้มลิขิตอักษรและพวกรวม 4 คน
เป็นชุดที่
ฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
เราภูมิใจแล้วก็อยาก
และข้อหาร่วมกันฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และข้อหาอื่นๆ กรณีการหายตัวไปของนายบิลลี่ พรจีรักจงเจริญ นักปกป้องสิทธิมนุษยชน ชาวกะเหรี่ยงบางกลอย โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยที่ 1 นายชัยวัฒน์นั้นมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยระบุว่าในการจับกุมนายชัยวัฒน์นั้นไม่ได้นำตัวนายพลจีส่งพนักงานสอบสวน โดยมีโทษจำคุก 3 ปี ไม่รอลงอาญา ทั้งนี้นายชัยวัฒน์ได้ทำเรื่องประกันตัวและขอต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ส่วนข้อหาอื่นๆฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันโดยมีอาวุธข่มขืนใจผู้อื่น ร่วมกันหน่วงเหนี่ยว ร่วมกันโดยทุจริต หรืออำพรางคดีกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพยกฟ้องค่ะ ส่วนจำเลยที่ 2 3 และ 4 ศาลยังยกฟ้องอีกด้วย ด้านนางพิณภาพฤกษาพันธ์หรือว่ามื้อนอภรรยาของนายพลจีให้สัมภาษณ์ พร้อมบอกว่ารู้สึกเสียใจยังไม่อยากพูดอะไรในตอนนี้ ทางด้านนางสาวพรเพ็ญคงขจรเกียรติผู้อำนวยการมูลนิธิภาษาวัฒนธรรมผู้ที่เข้าไปร่วมฟังคำพิพากษาด้วยระบุว่ารอนำคำพิพากษาฉบับเต็มมาดูในรายละเอียด ส่วนข้อหาที่ศาลยกฟ้องเกี่ยวกับเรื่องของการฆาตกรรม ยืนยันว่าจะยื่นอุทธรณ์อย่างแน่นอน โดยจะขอพูดคุยกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษและทางอัยการต่อไปค่ะ